สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกิ่งก็มีรถสวยๆเข้าใหม่มารีวิวให้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะที่กิ่งเลือกมาก็จะเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Revo นะคะตัว Prerunner Smart Cab รุ่น 2.4 มิตรนะคะคันนี้ปี 2021 เลยเกียร์แมนนวล นะคะอ่ะมาดูที่ราคาตั้งขายของเรานะคะคันนี้เราตั้งขายอยู่ที่ 669,000 บาทเท่านั้นเองนะคะบอกเลยว่าตัวรถนี่สวยมากๆนะคะของเรานี่จะเป็นรถมือ 2 คัดเกรด A นะคะระยะการใช้งานของคันนี้ใช้ไปเพียงแค่ 21,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะถ้าใครนะคะชื่นชอบหรือว่าตามหารถอยู่นะคะสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0820726152 นะคะตอนนี้กิ่งมีรถพร้อมส่งมอบนะคะ ในส่วนของช่วงโค้งสุดท้ายสิ้นปีของเราปีนี้นะคะกิ่งมีโปรโมชั่นดีๆรอพี่ๆทุกท่านอยู่นะคะลองเข้ามารับชมหรือว่ามาชมรายละเอียดกันก่อนเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวรถกันก่อนเลยนะคะอย่างที่แจ้งไปรุ่นนี้นะคะเป็น 2.4 มิตรนะคะ ปี 2021 ตัวด้านหน้าของเขานี่ก็จะมีการปรับเปลี่ยนมาใหม่นะคะกระจังด้านหน้าดูหล่อดูดุดันมากๆนะคะไฟด้านหน้าของเขาจะเป็นไฟ LED Projector นะคะสามารถปรับตัวไฟได้อัตโนมัติเลยนะคะปรับออโต้ได้มีไฟ Daytime Running Light นะคะโครเมียมเส้นเงาๆครอบอยู่ในช่วงในชุดของโคมไฟนะคะไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านข้างนะคะในชุดโคมนี่ถือว่ามาค่อนข้างครบเลย ตัวไฟหน้านี่ถือว่าดูใสดูใหม่มากๆนะคะ รถสวยรถใหม่มากของเราไม่มีพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนนะคะเข้าไปตรวจสอบสภาพรถได้เลยนะคะเช็คที่ศูนย์โตโยต้าได้เลย ในส่วนของด้านล่างนะคะมีไฟตัดหมอก LED มาให้พร้อมเลยนะคะ รูปทรงนี่คือสวยใหม่มากๆเหลี่ยมสันของตัวรถนะคะไม่มีรอยเฉี่ยวชนหรือว่ารอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะเหลี่ยมสันก็คือสวยงามชัดเจน นะคะ กระจังด้านหน้าเป็นสีดำนะคะด้านกลางตรงกลางก็จะครอบด้วยโครเมียมนะคะโลโก้ของ Toyota อยู่ตรงกลางเลย ฝากระโปรงเดิมนะคะสวยงามมากๆเหลี่ยมสันของตัวรถถือว่าดูใหม่ดูสวยมากๆนะคะในราคา 669,000 บาทเท่านั้นเอง นะคะได้รถไปใช้งานที่สเปคดีๆนะคะรถคัดเกรดมาให้ ใครที่สนใจนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Toyota Hilux Revo 2.4 มิตรคันนี้นะคะ ตัวรถเป็นสีขาวนะคะ สีแท้สีเดิมของ Toyota เขาเลยนะคะ มาสีนี้ล้อแม็ก 6 ก้านนะคะ สีดำ ดำเงาสวยๆเลยนะคะ ตามสเปคเดิมของเขาเลย ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ จะได้เป็นขอบ 17 ค่ะ ดอกยางนี่คือแน่นๆเลยนะคะ ยางปี 2021 ตามสเปครถเลยนะคะ รถแทบไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักมาเลย ภายในซุ้มล้อนะคะ หัวน็อตไม่มีคราบสนิมหรือว่ารอยแตกรอยถอดนะคะ หัวน็อตทุกตัวติดอยู่ครบเลย โครงสร้างดูใหม่ดูสวยมากๆนะคะอ่ะมาต่อเลยนะคะ บันไดด้านข้างสีดำสวยๆนะคะ สีดำไม่มีรอยแตกหรือว่าริ้วรอยการเฉี่ยวชนหรือว่าขูดฟุตบาทมานะคะ แข็งแรงสวยงามแบบนี้เลย ตัวที่เปิดประตูด้านนอกนะคะ จะเป็นโครเมียมนะคะ เป็นโครเมียม รุ่นนี้จะเป็นตัว Smart Cab นะคะ เป็น cab เปิดได้2ฝั่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปรับชมด้านในอีกทีหนึ่งนะคะ มาต่อกันเลย ตัวกระจกมองข้างนะคะ ครอบด้วยโครเมียมเป็นระบบพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวติดมาให้พร้อมนะคะ ในชุดของคิ้วกันศาสตร์เราก็มีติดมาให้นะคะ รายละเอียดแม็กไลเนอร์ใหม่ๆสวยๆเลยนะคะ แทบจะไม่เห็นร่องรอยหรือว่าริ้วรอยการใช้งานเลยนะคะแม็กไลเนอร์สวยๆรถไม่เคยบรรทุกหนักมานะคะ ดูจากรายละเอียดได้เลยแม็กไลเนอร์ไม่มีแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ เอาไปใช้งานนะคะ หรือว่าใช้บรรทุกสิ่งของหรือต่อยอดธุรกิจใช้งานในครอบครัวได้เลยนะคะ รถโครงสร้างดีโครงสร้างสวยแบบนี้นะคะ ซื้อไปไม่มีผิดหวังแน่นอน รายละเอียดทุกอย่างอยู่ครบนะคะ ป้ายสติกเกอร์ต่างๆ Prerunner นะคะ ติดอยู่ให้ครบเลย ในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ อย่างที่แจ้งไปรุ่นนี้เป็นรุ่นปี 2021 นะคะ เขามีการปรับเปลี่ยนโฉมมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ทั้งภายนอกและภายใน ตัวไฟเป็นลวดลายเฉพาะนะคะ เหลี่ยมสันสวยงามเลย ไฟท้ายไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ สีแดงทับทิมสวยๆนะคะ ในชุดโคมไฟนะคะ เขาก็จะมีไฟเลี้ยวไฟถอยมาให้นะคะ ติดมาให้ครบเลย อักษรของ Toyota ต่างๆนะคะ มีมาครบนะคะนี่เลย รุ่นนี้เขาก็จะมาพร้อมกับกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ติดอยู่ตรงด้านท้ายให้แบบนี้นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ติดมาพร้อมกับฝาท้าย บันไดนะคะ ตัวกันชนท้ายนี่ก็คือดูใหม่ดูสวยมากๆนะคะ ดูใหม่ดูสวย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวหรือว่าคราบการใช้งานหนักเลยนะคะ ในราคา 669,000 บาทนี่ได้รถสเปคนี้ไปใช้ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ใครที่อยากได้รถกลับบ้านช่วงปีใหม่นะคะ ช่วงนี้เหมาะเลย เดี๋ยวเร่งผลไฟแนนซ์ให้นะคะ หรือถ้าลูกค้าสนใจที่จะซื้อสดนะคะ ทางเรามีบริการส่งรถให้นะคะ อยากทราบรายละเอียดตรงไหนโทรเข้ามาสอบถามได้เลย ในส่วนของตัวคัสซีด้านในนะคะ เลขอักษรต่างๆอยู่ครบนะคะ เห็นชัดทุกตัวอักษรเลย โครงสร้างเดิมๆไม่มีรอยแตกนะคะ ยางอะไหล่มีมาให้ครบ ครบชุดเลยก็ว่าได้นะคะเดี๋ยวเราไปรับชมด้านในกันต่อเลย ในส่วนของด้านในคันนี้นะคะ ของเขาคุมโทนด้วยสีดำ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ control นะคะ ฟังก์ชันต่างๆได้จากพวงมาลัยเลย รุ่นนี้ได้มาพร้อมกับตัว DVD touch screen นะคะ มีกล้องมองหลังมาให้นะคะ ที่เชื่อมต่อกับตัวจอนะคะ ตัวนี้สามารถใส่แผ่น CD ได้นะคะ ฟังเพลง FM AM ได้หมดเลยนะคะ ระบบแอร์อนาล็อกนะคะ ปรับความเย็นได้ 4 ระดับตามความต้องการของผู้โดยสารเลยนะคะ เกียร์ manual 6 speed ตามสเปครุ่นของเขาเลยนะคะ ตัวถุงเกียร์นะคะ ถือว่าสวยใหม่ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ รายละเอียดสวยใหม่มากๆ ในส่วนของ body ด้านในของตัวรถนะคะ ชุดคอนโซลนี่ถือว่าดำสนิทเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ของเรามีการตรวจสภาพรถมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รถนี่ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอน รายละเอียดตัวเบาะนะคะ ได้ไปพร้อมกับเบาะผ้าสีดำสวยๆเลย ความเว้าความโค้งของตัวเบาะนะคะ บอกเลยว่ารองรับสรีระได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ข้อดีของตัวเบาะผ้านะคะ จะบอกว่าเวลาเรานั่งรถนานๆเนี่ยเขามีความช่วยระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ได้ความนุ่มความยืดหยุ่นไปในตัวเลยมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ อย่างที่แจ้งไปรุ่นนี้เป็นตัว Smart Cab นะคะ ก็จะเป็นแคปเปิดได้แบบนี้รายละเอียดนะคะ ประตูด้านข้างไม่มีตกร่องตกขอบนะคะ รายละเอียดสวยใหม่มากๆ เหลี่ยมสันของตัวประตูนี่ก็คือเดิมๆนะคะ สวยเดิมเลย ยางขอบประตูไม่มีเปื่อยยุ่ยนะคะ ไม่มีสึกหรอเสื่อมสภาพเลยรายละเอียดหัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยถอดสียังติดอยู่แน่นแบบนี้นะคะ รอยเม็ดอาร์คชัดเจน เรียงกันกลมสวยอยู่แบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ตัวแคปเขาก็เบาะด้านหลังเขาก็จะมีตัวเบาะฟูกใหญ่ๆให้แบบนี้นะคะ นั่งแล้วนุ่มนะคะ ไม่รู้สึกปวดเมื่อยแน่นอนเวลาเดินทางไกลๆนะคะ มีบุผ้านุ่มๆมาให้ด้วยนะคะ ตรงที่พิงด้านหลังแบบนี้ รายละเอียดด้านบนหลังคานะคะ สวยใหม่มากๆไม่มีริ้วรอยหรือว่ารอยขูดขีดแต่อย่างใดเลย ค่ะเดี๋ยวจะพาไปรับชมรายละเอียดห้องเครื่องคันนี้กันหน่อยนะคะ ว่ารถสเปคนี้จะดีจะสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปรับชมห้องเครื่องกันต่อเลย มาต่อกันที่รายละเอียดห้องเครื่องคันนี้กันเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะจะเป็นขนาดเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ 2.4 cc นะคะ เป็นเครื่อง Toyota บล็อกแท้นะคะบล็อกแท้บล็อกเดิม ขนาดแรงม้านะคะ คันนี้จะได้มากถึงสุด 150 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ การใช้งานดุดันนะคะ ใช้งานตอบโจทย์คนใช้งานนะคะ แน่นอนนะคะ รถเครื่องดีนะคะ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ เครื่องทนใช้งานแบบว่า คุ้มๆเลยนะคะ เอาไปใช้งานในสวนนะคะ หรือว่าจะขับขึ้นเขาลงห้วยนะคะ บอกเลยคันนี้ตอบโจทย์มากๆ สภาพภายในห้องเครื่องก็คือดูใหม่ดูสวยมากๆนะคะ ไม่มีรอยไหลเยิ้มรั่วซึมน้ำมันของเหลวนะคะ สภาพห้องเครื่องแห้งๆ แบตเตอรี่นะคะ อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ไม่มีบวมไม่มีล้ม นะคะ หัวน็อตรอยเชื่อมต่างๆนะคะ รอยแต้มสีรอย QC นี่ติดอยู่ครบเลยนะคะ ตามสายไฟต่างๆนะคะ แผ่นเพจนี่อยู่ครบ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ อย่างที่แจ้งไปรถของเราไม่มีพลิกคว่ำชนหนักนะคะ รายละเอียดเช็คง่ายนิดเดียวนะคะ ดูตามคานด้านหน้านะคะ รายละเอียดโครงสร้างเดิมๆเลย สภาพใหม่ๆสวยๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้ไม่มีรอยแกะถอดนะคะ ตาปั๊มโตโยต้าติดอยู่ครบ แผ่นกันความร้อนนี่ก็คือดูใหม่ดูสวยมากๆนะคะ รายละเอียดฝากระโปรง รอยเม็ดอาร์คนี่เรียงกันกลมสวยเลย นะคะ สวยงามสวยใหม่มากๆ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะใช้งานอยู่นะคะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆ ในราคาตั้งขาย 669,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถสเปคดีๆ ไปใช้งานนะคะ รุ่นนี้เป็น Toyota Hilux Revo นะคะ 2.4 มิตร ปี 2021 นะคะ ระยะการใช้งาน 21,000 โลนะคะ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มซะอีกนะคะ คลิปนี้กิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ